ในเติมให้กับแฟนคลับบ้างคะ
โอ้จริงๆนี่ร้านเรานี่หลากหลายนะครับผมมีบลูเบอรี่ชีสพายมีชูครีมแล้วก็มีกูตองแล้วก็มีคุกกี้ครับผม
อ่า ด้านนี้ที่บอกว่ามีคุกกี้นี่คือเป็นคุกกี้อะไรบ้างคะ
คุกกี้ก็จะมีสองรสชาติหลักๆครับผมก็จะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็แอลมอนด์ครับผม
ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานเนี่ยผมก็จะเป็นแนะนำเป็นแอลมอนด์
อ่า
สำหรับคนที่ชอบกินช็อกโกแลตก็ chocolate chip เลยครับผม
ค่ะก็คือมีให้เลือกสองแบบเลยนะคะแล้วก็มีเป็นแบบชิ้นแล้วก็เป็นแบบกระปุกด้วยแบบกระปุกยังไงคะ
ครับ ถูกต้อง แบบกระปุก
ราคายังไงบ้างเอ่ย
แบบกระปุกก็จะมีสองแบบนะครับราคาก็จะมีสี่ชิ้นกับแปดชิ้นสี่ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทแปดชิ้นก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทครับผม
อ่านี่เลยนะคะน้องบอสหลายท่านบอกว่าน้องบอส Bulaset ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะตอนนี้
ครับก็ตอนนี้กำลังจะปล่อยเพลงดูโอกับไดมอนด์นะครับผมไดมอนด์นรกรนะครับ
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าฟ้องแม่ดีกว่า
อ่าแล้วก็มีเห็นบอกว่าเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตด้วย
อ่า ครับผมก็จะเป็นแฟนคอนนะครับที่จัดอ่ามีทั้งหมดกี่คนนะมีแจมฟิล์มต้าอู่ออฟโรดบอสไดมอนด์เอิญเอิญครับผม
นี่แหละ ทั้งหมดหกคน
อ่า
อ่า นะคะหกคนเลยเนาะกับบุ๊ค
เจ็ดครับเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเหรอเจ็ดคน
เจ็ดคน
อันนับใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเออ
แจมฟิล์มต้าอู่ออฟโรดบอสไดมอนด์เอิญเอิญ
เจ็ด อ่าเจ็ดคนนะคะอ่ะสมมติว่ามีแฟนคลับที่เดินอยู่เอ๊ะน้องบอสมาแล้วจะมีแฟนจะมีคอนเสิร์ตแล้วเร็วนี้น่ะไปซื้อบัตรได้ที่ไหนคะ
อ่า ครับผม ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เลยนะครับผม
ค่ะ
วันที่สิบแปดนะครับสิบแปดกุมภาพันธ์นี้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เลยครับผม
อืม ก็คือไปซื้อบัตรได้เลยนะคะอ่ะใครอยากไปดูคอนเสิร์ตนะคะของน้องๆเจ็ดท่านก็ไปซื้อบัตรกันได้เนาะ
ได้เลย ได้เลยครับผม
โอเคนะเอาล่ะนะคะให้ฝากร้านอีกหนึ่งรอบว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างอ่ะ
ครับก็ฝากทุกคนนะครับเอ็นดู Anytime Cookie ด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมก็ใครที่ชอบขนมหวานนะครับผมก็แนะนำให้มาบูธเรานะครับก็มีของกินเพลินเพลินเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะครับผมฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณน้องบอส Bulaset ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาล่ะนะคะเดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่งบูธเลยนะคะกับบูธของคุณพิมพานั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยตายแล้วนะคุณพิมขาสวยหวานมากเลยวันนี้นะคะเราเป็น เอฟ ซี ด้วยนะคะอ้าววันนี้คุณพิมมาขายอะไรคะ
วันนี้ก็มากับสินค้าแบรนด์ The Life with You Lemons นะคะ เป็นน้ำ Lemonade Honey
ค่ะ
ค่ะ ก็คือ Lemon Honey นั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชานม ชาใต้ชาพม่า แล้วก็ชาเขียวนมนะคะ พร้อมกับขนมกรุบกริบที่เป็นทรัฟเฟิลนะคะ มากมายเลยรับรองว่าเป็นครอฟเฟิลเนยฝรั่งเศสแท้อร่อยมากเลย
อ่าเรียกได้ว่านะคะวันนี้คุณพิมก็โอ้โหมีแบบเมนูเครื่องดื่มใหม่ๆเนาะใครที่แบบว่าอยากทานนะคะเป็นเครื่องดื่มเป็น
ขอบคุณนะครับ รับอะไรไหมครับ รับอะไรไหมครับ
ฮันนี่เลมอนก็มาได้หรือจะเป็นชาไทยปักษ์ใต้อันนี้เป็นสูตรของทางร้านของคุณพิมเลยนะคะแล้วก็มีชาเขียวนมด้วยรวมถึงคอฟเฟิลซึ่งคอฟเฟิลเนี่ยก็จะมีตัวนี้แหละไทยอันนี้เป็นเนยจากฝรั่งเศสเลยใช่ไหมคะ
รับไฟฉาย แล้วก็มีบลูเบอร์รี่ชีสพายครับ ผมแนะนำอันนี้ผมว่าพี่น่าจะชอบกิน
รับรองว่าหอมเนยมาก
โอ้ยแค่ตอนนี้คือหอมมากหอมจริงๆนะคะใครอยากจะอุดหนุนคุณพิพันธ์นะคะ
เพราะว่ามันมันเป็นขนมปังกรอบแบบกินเพลินๆตอนดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
ๆก็ถ่ายรูปได้
มาอุดหนุนได้ อ่า
อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ
คนไทยกันที่ไปซื้อให้ไทยนะคะมา
ค่ะ
อร่อยอร่อยครับขนมปังอบเนยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นกำลังใจให้กันเยอะ
อ่าโอเคนะคะแล้วก็เรียกได้ว่านะคะวันนี้ใครอยากจะทานเครื่องดื่มหรือว่าอยากจะติดตามผลงานของคุณพิพันธ์นะคะวันนี้มีอะไรให้ติดตามบ้างคะในช่วงนี้ผล
อันนี้มีเป็นชูครีมครับผม ชูครีมคล้ายๆเอแคร์ครับ แต่แพงกว่า
ตอนนี้ก็มีรีรันอยู่ช่องวันนะคะทาง
งาน
ครีมก็จะ
ค่ะ
ทางเรื่อง
อยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทครับ
เอ่อ เอ่อจำชื่อได้ แล้วก็มีช่องเจ็ดนะคะ
ค่ะ
รหัสสยามแล้วก็เดี๋ยวจะมีจะ
แล้วก็อันไหนเป็นชูครีมบลูเบอร์รี่
on air ได้ประมาณสองเดือนนะคะ
ค่ะ
อร่อยหมดเลยดิ
ช่องวันเหมือนกันก็ชื่อ
บลูเบอร์รี่
มันไทย
โอเค
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ
ได้ค่ะ ก็สามารถไปหาชาเขียวนมแล้วก็คอฟเฟิลด้วยเนาะเอาล่ะมาต่อกันที่นะคะร้านของพี่เป๊กแล้วก็คุณนิวค่ะแต่ว่าวันนี้เจ้าตัวยังไม่มานะนะคะวันนี้อยู่กันที่ร้านข้าวเกรียบอะไรนั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้จะมีโปรตีนทั้งถั่วนะคะแล้วก็วิธีการทำก็คือเขาจะใช้แบบว่าน้ำมันรำข้าวในการทอดนั่นเองค่ะวันนี้มีหลายรสชาติเลยนะคะจะมีรสข้าวเกรียบนะคะเป็นซอสทรัฟเฟิล